สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในรูปแบบใหม่นะคะ แอดได้เขียนเกี่ยวกับเรื่องลูกครึ่งกับการเกณฑ์ทหารไปสักพักใหญ่แล้วค่ะ แล้วก็ได้รับความสนใจ ในบทความนั้นพอสมควร นะคะ มีการขอแชร์ต่อมากมาย แล้วก็มีคำถามหลังไมค์ด้วย แต่เนื่องจากข้อมูลยาวมากๆ บางคนก็ไม่อยากอ่าน แอดก็เลยทำแบบใหม่โดยการทำเป็นคลิปขึ้นมา เพราะว่าบางคนชอบที่จะดูเป็นแบบภาพ แล้วก็ฟังเสียงไปด้วยเพื่อความเข้าใจได้สะดวกขึ้น นะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกเรามาดูกันว่ากฎของการเกณฑ์ทหารเป็นอย่างไรนะคะ กฎของการเกณฑ์ทหารอันดับแรกก็คือเมื่อชายไทยหรือว่าลูกครึ่งที่มีสัญชาติไทยอายุครบ 17 ปี แม่จะต้องพาลูกไปติดต่อที่สัสดีอำเภอหรือว่าเขตที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเพื่อขึ้นทะเบียนทหาร ทีนี้ทะเบียนบ้านไหนล่ะ ในระบบทะเบียนทหารเนี่ยนะคะ จะไม่เหมือนกับระบบทะเบียนราษฎร์ ดังนั้นเนี่ยทะเบียนบ้านชื่อที่อยู่ในทะเบียนบ้านก็คือชื่อของพ่อเด็กนะคะ ไม่ใช่ชื่อของลูกเรา เพราะว่าตามระบบทะเบียนทหารเนี่ยจะนับที่ชื่อของพ่อเด็กเป็นหลัก ดังนั้นถ้าหากว่า พ่อเด็กมีชื่ออยู่ในอำเภอหนึ่งซึ่งไม่ได้อยู่ในอำเภอเดียวกับของแม่ แม่จะต้องพาลูกไปที่อำเภอที่ พ่อเด็กมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนั้นนะคะ แต่ถ้าหากว่าพ่อเด็กเป็นชาวต่างชาติ อันนี้แม่ก็มาติดต่อที่สัสดีอำเภอที่ แม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน อันนี้โอเคไหมคะนะคะ ให้จำไว้ดีๆว่าทะเบียนบ้านที่ ชื่อพ่อเป็นหลัก ก็คือต้องไปติดต่อที่สัสดีที่เขตที่มีชื่อพ่อเป็นหลักนะคะ ส่วนการนับว่าจะอายุครบ 17 ปีนับยังไง ก็เอาปีพ.ศ.เกิดบวกกับ 17 ก็จะได้ปีที่จะต้องไปขึ้นทะเบียนทหาร เช่นเกิดปี 2544 ก็บวก 17 ก็จะได้เท่ากับ 2561 นะคะ ก็หมายความว่าชายไทยทุกคน นะคะที่เกิดปี 2544 นะคะจะต้องไปขึ้นทะเบียนทหารตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงธันวาคมในปี 2561 นะคะ ก็ การขึ้นทะเบียนทหารเนี่ย เขาให้ระยะเวลา 12 เดือนเลยนะคะในการติดต่อกับสัสดี ดังนั้นแล้วก็จะมาอ้างว่าไม่มีเวลาอันนี้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าให้ระยะเวลาถึง 1 ปีเลยในการเตรียมตัว และเมื่อสัสดี ตรวจสอบเอกสารทุกอย่างครบเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะให้ใบสด9มา ซึ่งมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ คุณแม่ก็เก็บเอาไว้ให้ดีๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นเมื่ออายุครบ 20 ปีนะคะคุณแม่ก็จะต้องพาลูกไปติดต่อที่สัสดีอำเภออีกครั้ง พร้อมกับใบสด9ใบเมื่อกี้นี้ เพื่อไปรับหมายเรียกเกณฑ์ทหารนะคะ หรือว่า เรียกสั้นๆกันว่าใบสด35 ซึ่งหน้าตาเป็นแบบนี้ ในใบนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีชื่อที่อยู่ทุกๆอย่างเลย พร้อมกับ สถานที่วันเวลา เพื่อที่จะไปจับใบดำใบแดงเรียกกันง่ายๆนะคะก่อนตรงนี้ก็คือคุณแม่ก็จะต้องตรวจสอบรายละเอียดทุกอย่างว่าเขียนชื่อถูกไหม ถ้าหากว่าไม่ถูกต้องอะไรยังไงเนี่ย ก็จะต้องแจ้งให้สัสดีเขาทำการแก้ไขให้ถูกต้องทันทีนะคะ การเกณฑ์ทหารเนี่ยเป็นหน้าที่ของชายไทยทุกคนนะคะ ดังนั้นแล้วเราเป็นฝ่ายที่จะต้องไปติดต่อที่สัสดีจะไม่มีการส่งจดหมายหรือว่านั่งรอจดหมายที่บ้านนะคะ และเมื่ออายุครบ 21 ปี ถ้าเป็นชายไทยปกติเขาก็จะต้องไปตามสถานที่ที่กำหนดอยู่ในใบสด35 เพื่อจับใบดำใบแดง แต่ว่าถ้าเป็นลูกครึ่งหรือว่าชายไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศเนี่ย คุณแม่ก็ไปติดต่อที่สถานทูตไทยด้วยตัวเองเพื่อทำเรื่องขอผ่อนผัน นะคะ ทั้งนี้เนี่ย สถานทูตไทยเนี่ยนะคะมีสิทธิ์ทำหนังสือผ่อนผัน นะคะ และส่งไปยังสัสดีอำเภอได้นะคะ และจะต้องติดต่อก่อนวันเกณฑ์ทหาร ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยวันเกณฑ์ทหารจะอยู่ประมาณช่วงต้นเดือนเมษายน ดังนั้นแล้วเนี่ยคุณแม่ก็เตรียมตัวเลยประมาณมกราคมก็เตรียมตัวได้ละ เตรียมตัวไปติดต่อที่สถานทูตไทยในประเทศที่คุณอยู่ นะคะเพื่อทำเรื่องขอผ่อนผันเผื่อหากว่าเอกสารไม่ครบอะไรยังไงเนี่ยอย่างน้อยยังมีเวลาที่จะกลับมาเตรียมตัวแล้วก็ส่งไปให้สถานทูตไทยเพื่อทำหนังสือผ่อนผันได้นะคะ ทีนี้มีคำถามมาเช่นลูกเกิดที่ไทยแต่ตอนนี้ย้ายตามแม่มาอยู่ที่ต่างประเทศไม่มีเวลากลับไปไทยจะทำยังไง ก็มอบอำนาจให้ใครก็ได้ค่ะที่มีอายุเกิน 21 ปี ที่ไว้ใจได้นะคะไปติดต่อที่อำเภอเพื่อยื่นเรื่องแทน โดยนำบัตรประชาชนหรือว่าใบเกิดนะคะพร้อมกับทะเบียนบ้าน และคนคนนั้นจะต้องทราบตำหนิแผลเป็นของลูกเราด้วยนะคะ เพราะว่าสัสดีอำเภอเขาจะต้อง มีการสอบสวนกันนิดนึงว่ารู้จักกันจริงไหมอะไรยังไง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางสัสดีเขาก็จะออกใบสำคัญสด9มาให้เช่นกัน แล้วก็เก็บไว้ให้ดีนะคะ อย่าหายเด็ดขาดเลย เพราะว่ามันคือใบสำคัญ จริงๆแล้วเนี่ย ทางการขึ้นทะเบียนทหารเนี่ยไม่ได้มีกฎอะไรมากมายนะคะ จะมอบให้ใครไปทำแทนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องมีใบมอบอำนาจก็ยังได้ แต่ แอดอยากจะแนะนำกันเหนียวไว้นิดนึงนะคะ ว่าให้คุณแม่เนี่ย ไปติดต่อสถานทูต สถานกงสุลไทยที่ในประเทศที่คุณอยู่ทำหนังสือมอบอำนาจนะคะ ให้เป็นลายลักษณ์อักษรให้ทางสถานทูตสแตมป์ไว้ แล้วคุณก็ส่งไปให้คนที่คุณจะมอบให้เขาไปติดต่อที่อำเภอ เพื่อยื่นเรื่องแทนนะคะ กันเหนียวไว้หน่อยนะคะ เพราะว่า บางท้องที่เนี่ย ก็ อาจจะ อยากได้ เงินใต้โต๊ะบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะ ไม่ขอรับว่า มาติดต่อแทนโดยไม่มีหนังสือแจ้งอะไรอย่างเงี้ย เราก็กันเหนียวไว้ซะว่าโอเคเราก็ทำหนังสือมอบอำนาจ ซะเลย จะได้ไม่ต้อง มีการมาขอเงินใต้โต๊ะอะไรกัน ป้องกันการคอร์รัปชันด้วย ลูกเกิดที่ต่างประเทศ แจ้งเกิดที่สถานทูตไทยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านเนี่ยต้องไปเกณฑ์ทหารไหม คือลูกครึ่งเนี่ยที่ยังไม่ได้เอาชื่อเข้าไปในทะเบียนบ้านเนี่ยก็ยังไม่สามารถทำบัตรประชาชนได้นะคะ แต่ว่าเมื่ออายุครบ 17 ปี แม่ก็จะต้องพาลูกหรือว่ามอบอำนาจให้ใครก็ได้ที่บรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ย เอา สำเนาใบเกิดไป พบสัสดีนะคะ ที่อำเภอที่แม่มีภูมิลำเนาอยู่ ก็คือแม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านที่เขตไหนที่อำเภอไหน ก็ให้ไปติดต่อที่สัสดีอำเภอนั้น เพื่อแจ้งการ ลงบัญชีทหารกองเกิน แตกต่างกันนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าหากว่ามีชื่อในทะเบียนบ้านแล้ว มีบัตรประชาชนแล้ว อันนั้นไป ลงทะเบียนนะคะ แต่อันนี้ ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้าน ยังไม่ได้ทำบัตรประชาชน จะเรียกว่าการไปลงบัญชีทหารกองเกินนะคะ แล้วทางสัสดีเนี่ยก็จะให้คนที่มาติดต่อแทนหรือว่าคุณแม่เนี่ย กรอก ในบัญชีทหารกองเกินที่เรียกว่าใบสด 44 นะคะ แล้วพอทางสัสดีเห็นว่ายังขาดสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของเขานะคะ ก็คือจะไปติดต่อเสนอนายอำเภอต่างๆ แล้วหลังจากที่เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ทางสัสดีเนี่ยก็จะถ่ายสำเนาใบสด44เนี่ย แล้วก็ เอาส่งให้กับผู้แจ้งแทนเก็บไว้เป็นหลักฐาน1ฉบับนะคะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ เด็กคนนั้นลูกครึ่งคนนั้นเนี่ยหรือว่าชายไทยคนนั้นมีชื่อในทะเบียนบ้านแล้วก็มีบัตรประชาชน และภายหลังเนี่ยมาติดต่อที่สัสดีถึงแม้ว่าจะเกินกำหนดก็จะไม่ถูกดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะถือว่าได้มายื่นคำร้องมาแสดงตัวแล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าหลักฐานไม่ครบ นะคะดังนั้นก็จะไม่มีความผิด ในฐานที่ว่าหลีกเลี่ยง การ มารายงานตัวตามกฎของกระทรวงกลาโหมนะคะแล้วใบสด44เนี่ยที่ทางสัสดีให้มาคุณจะต้องเก็บไว้ให้ดีห้ามทำหายเด็ดขาดนะคะ มีข้อมูลอันนึงที่จะต้องแจ้งให้ทราบเพราะว่ามีหลายคนเข้าใจว่า แจ้งเกิดลูกแล้วไม่ได้เอาชื่อเข้าไปทะเบียนบ้านเพื่อเลี่ยง การที่ลูกจะต้องไปเกณฑ์ทหารจริงๆอันนั้นมันเป็นข้อมูลหรือความเข้าใจที่ผิดนะคะ ชื่อของเด็กสัญชาติไทยที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แจ้งชื่อเข้าทะเบียนบ้านแต่คุณไปแจ้งเกิดที่สถานทูตไทยเนี่ย ชื่อนั้นจะไปปรากฏอยู่ในทะเบียนบ้านกลางนะคะซึ่งสัสดีกลางเนี่ยมีอำนาจที่จะออกหมายจับได้นะคะหากไม่ไปรับการเกณฑ์ทหาร มีโทษจำคุกและเป็นความผิดทางด้านคดีอาญาตามกฎของกระทรวงกลาโหมตรงนี้ขอให้คุณแม่ที่อยู่ในต่างประเทศเข้าใจใหม่นะคะมันเลี่ยงไม่ได้นะคะแค่เอาชื่อคุณแจ้งเกิดที่สถานทูตไทยชื่อคุณไปอยู่ในทะเบียนบ้านกลางแล้วนะคะดังนั้นขอให้เข้าใจเสียใหม่นะคะพออายุครบ17ก็ไปติดต่อ หรือว่าถ้าไปทำเองไม่ได้ก็ไปให้ใครก็ได้ที่คุณไว้ใจทำเรื่องแทน ลูกเกิดที่ต่างประเทศไม่ได้แจ้งเกิดที่สถานทูตไทยต้องเกณฑ์ทหารไหม ก็ถ้าไม่ได้แจ้งเกิดที่สถานทูตไทยก็ไม่ถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในฐานะของคนไทยก็ไม่จำเป็นต้องเกณฑ์ทหารใดๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ไปแจ้งเกิดที่สถานทูตไทยก็จะต้องเกณฑ์ทหารตามกฎหมาย มีลูกกับสามีคนไทยแต่ไม่ได้จดทะเบียนกันเวลาไปขึ้นทะเบียนทหารต้องไปขึ้นที่อำเภอไหนอันนี้มาอธิบาย อย่างละเอียดอีกทีนึงเพราะเมื่อกี้อาจจะไม่เข้าใจกัน ก็อย่างที่บอกนะคะว่าทะเบียนทหารแตกต่างจากทะเบียนราษฎร์ดังนั้นถ้าตอนเกิดถ้าพ่อเด็กได้จดรับรองบุตรตอนเกิดนะคะก็ให้ไปติดต่อ ที่อำเภอที่พ่อเด็กมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน แต่ถ้าหากว่าพ่อเด็กไม่ได้จดรับรองบุตรนะคะก็ไปติดต่อที่อำเภอที่แม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เคลียร์นะคะแต่ว่าถ้าเป็นลูกครึ่งก็ไปติดต่อที่อำเภอที่แม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเช่นกัน นะคะ ใบสำคัญสด9หากหายหรือว่าชำรุดขาดจะขอรับใหม่ได้ไหม ขอรับใหม่ได้นะคะก็ไปติดต่อที่อำเภอโดยเสียค่าธรรมเนียมแพงมาก1บาท <laughs> แล้วก็ จะได้รับใบใหม่จากที่อำเภอนะคะ ถ้าหากว่าไปขึ้นทะเบียนทหารล่าช้าจะมีโทษอะไรไหม ก็ถ้าหากว่าไปขึ้นทะเบียนล่าช้าก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน3เดือนหรือว่าปรับไม่เกิน300บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะเพราะว่าการขึ้นทะเบียนทหารนี้มันเป็นเรื่องของกระทรวงกลาโหม สามารถส่งเรื่องไปถึงศาลได้นะคะแล้วหากทางศาลเนี่ยได้ตัดสินว่าให้จำคุกแต่ว่าให้รอลงอาญาไว้ก่อน ก็เท่ากับว่าชายไทยคนนั้นน่ะมีประวัติทางคดีอาญานะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะส่งชื่อไปที่กรมการกงสุล เพื่อระงับไม่ให้ทำพาสปอร์ตได้จนกว่าชายไทยผู้นี้จะนำคำพิพากษาของศาลว่าตัวเอง clean แล้วเคลียร์หมดทุกอย่างแล้วไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนั้นนะคะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็จะไปถอนประวัติอาชญากรรม แล้วก็ส่งรายชื่อไปยังกรมการกงสุลด้วย ชายไทยคนนั้นถึงจะคลีนสามารถทำพาสปอร์ตเดินทางออกนอกประเทศได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องคร่าวๆของกฎของการเกณฑ์ทหารนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าในเรื่องของการผ่อนผันของการเกณฑ์ทหารว่าเป็นยังไงยังไงก็ฝากติดตามสาระดีๆที่เพจด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe ที่นี่ด้วยแล้วจะพยายามทำสิ่งดีๆมาให้ ลูกเพจได้ฟังได้ติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ